เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเปิดงานวันคล้ายวันสถาปนาสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครบ ห้าสิบ ปีผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ซึ่งสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวทจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้แนวคิด Redesigning Future Education การออกแบบการศึกษาแห่งอนาคต มีกิจกรรมอาทิการเสวนาทางวิชาการเรื่องทิศทางการส่งเสริมผู้มีความสามารถพิเศษในยุค สี่จุดศูนย์ โอกาสนี้ทรงฟังการบรรยายเรื่องการออกแบบการศึกษาแห่งอนาคต Redesigning Future Education ของศาสตราจารย์ชูกิจลิมปิจำนงผู้อำนวยการสสวท กล่าวถึงประเทศไทยกำลังเผชิญความท้าทายจากโลกยุคกูก้าที่ผันผวนมีความซับซ้อนคลุมเครือประกอบกับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า สสวท ต้องจัดการเรียนรู้รูปแบบใหม่เพื่อเตรียมพร้อมให้เด็กและเยาวชนดำรงชีวิตในโลกยุค New Normal ได้ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการการสาธิตการใช้สื่อการเรียนการสอนอิเล็กทรอนิกส์โปรเจกต์ สิบสี่ ที่ สสวท ผลิตขึ้นจากหนังสือให้เป็นบทเรียนออนไลน์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ รายการ วิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี โดยทำเป็นคลิปวิดีทัศน์เนื้อหาตรงตามหลักสูตร เชื่อมโยงกับชีวิตจริง ใช้งานสะดวก ทั้งครูและนักเรียน จากการทดลองให้นักเรียนใช้งานพบว่าเรียนสนุกเข้าใจง่าย นิทรรศการผลการอบรมครูด้าน coding สำหรับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชด.และโรงเรียนพระปริยัติธรรมจัดอบรมไปแล้ว สองร้อยแปดสิบเก้า โรงเรียน ช่วยสร้างทักษะการสอนและความมั่นใจแก่ครูผู้สอนเพื่อนำความรู้ไปถ่ายทอดแก่นักเรียนได้ถูกต้อง สุดท้ายเป็นนิทรรศการการผลิตสื่อ หกสิบห้า พรรษาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งสสวทจัดทำเป็นชุดการเรียนรู้สมบูรณ์แบบด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี ขณะนี้จัดทำชุดการเรียนดังกล่าวในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น แล้วเสร็จ เจ็ดสิบสาม หน่วยการเรียนรู้ นำไปทดลองใช้ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม สามสิบห้า โรงเรียนใน สิบ จังหวัดได้แก่ เชียงราย เชียงใหม่ พะเยา ลำปาง แพร่ น่าน บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ ตาก และนราธิวาส ในช่วงการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้นำสื่อชุดนี้เผยแพร่ทางเว็บไซต์เพื่อให้ครูโรงเรียนอื่นๆดาวน์โหลดไปใช้ประโยชน์ สสวท เป็นหน่วยงานของรัฐในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่มีภารกิจหลัก คือพัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัย ได้มาตรฐานสากล โดยเฉพาะสื่อดิจิทัลที่ปัจจุบันมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว พัฒนาครูซึ่งเป็นกุญแจสำคัญให้รู้เท่าทันเทคโนโลยีและวิธีการสอนใหม่ๆ พัฒนาศักยภาพเยาวชนทั้งกลุ่มที่มีความสามารถพิเศษ คือโอลิมปิกวิชาการ นักเรียนทุน รวมทั้งพัฒนานักเรียนด้อยโอกาสหรือกลุ่มที่มีความบกพร่อง ในทศวรรษที่ หก สสวท มุ่งสร้างมิติใหม่ของการศึกษาให้สอดรับกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป โดยใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีส่งผ่านการเรียนรู้ให้นักเรียนสามารถเรียนนอกห้องเรียน และเรียนรู้แบบปกติควบคู่กันไป สร้างนักวิทยาศาสตร์ไทยโดยสานต่อโครงการต่างๆ อาทิ โครงการทุน พสวท หรือทุนที่สนับสนุนและส่งเสริมให้เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ จากสถานการณ์แพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า มีนักวิทยาศาสตร์ทุน พส พสวท หลายคนได้ทำงานร่วมกับทีมคิดค้นวัคซีนช่วยเหลือประชาชน